สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกันกับฮานอยตอนหุ้นตอนเย็นนะคะ ก็อาจจะมาช้าหน่อยนะคะ พอดีแอดไปติดเน็ตมันมีปัญหานะคะอันดับแรกก็ฮานอยพิเศษเด่น 32 วิ่งรูด 3 บินบวกเบิ้ล 7 5 9 6 เม็ดเดียว 32 นะคะ แล้วก็ฮานอยเด่น 9 รอง 8 นะคะ วิ่งรูด 9 วินบวกเบิ้ล 3 1 5 2 เม็ดเดียว 98 นะคะ หุ้นอียิปต์เด่น 87 วิ่งรูด 8 วิน 2 0 4 1 เม็ดเดียว 87 นะคะ ฮานอยพัฒนาเด่น 32 นะคะ วิ่งรูด 3 วิน 7 5 9 6 เม็ดเดียว 32 นะคะ ฮานอย VIP เด่น 09 วิ่งรูด 0 วิน 4 2 6 3 เม็ดเดียว 09 นะคะ แล้วก็ลาวสามัคคีค่ะ เด่น 43 วิ่งรูด 4 วิน 8 6 0 7 เม็ดเดียว 43 ค่ะ ลาวสามัคคี VIP ค่ะ เด่น 54 วิ่งรูด 5 วิน 9 7 1 8 เม็ดเดียว 54 นะคะ นี่ก็ขอขอบคุณที่รับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้แอดด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมถ้าใครสนใจเข้ากลุ่มก็ 99 บาทตลอดชีพนะคะทักกันมาได้เลยนะคะ นี่ก็ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ